ผม สวัสดีครับยามค่ำยามคืนเนาะ บ่ติดเคอร์ฟิวหรอกครับฝนตกบัดนี้ อยู่ท้องไร่ท้องนา ฝนตกเบิ่งแมงเม่าหลายคัก เสียงกบเสียงเขียดเสียงอึ่ง ฮ้องเป็นตาเหลือใจแฮงครับ ฮ้องเป็นตาเหลือใจคักเดี๋ยวมื้อนี้สิออกไปแยงเบิ่งครับสิมีบ่ เอ้ยฟ้าเหลื่อมสุดยอดเลยครับ แต่กะบ่เป็นหยัง เดี๋ยวหาอุปกรณ์ก่อนนะครับเด้อ เบิ่งครับ เขียดตัวน้อยๆนี่ฮ้องบักอย่างคักเลยครับ กบเขียดฮ้องสนั่นหวั่นไหวครับ หาต่อครับ หา นี่ ฮ้องแฮงกะด้อครับตัวน้อยๆนี่ ได้ยินได้เสียงครับหาตัวบ่พ้อ เดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ฝนตกแฮง เดี๋ยวถ้าพ้อที่เด็ดสิถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆครับ นี่ครับระวังกันนำแหน่เด้อครับเด้อนี่ สุดยอดเลยเด้อนี่ เดี๋ยวสิพานำเสียง เสียงนี่เบิ่งมันแม่นเสียงหยังแม่นเสียงอึ่งบ่น้อครับ โอ้ อึ่งบักใหญ่เลยครับพู้น จั่งใดน้อสิได้ โอ้ตัวบักใหญ่เลยครับพู้น เห็นบ่น้อ บ่ทันจ้อยครับ ถ้าฟังเสียงมันขึ้นใหม่แล้วครับ ได้ยินแต่เสียงอะครับ <laughs> เสียงดังคัก จักฮ้องอยู่หม้องใด งึดหลาย นี่ครับพู้นน้ำเกือบหัวเข่า สุดยอดเลยครับเดี๋ยวสิพานำเสียงอึ่งครับ เกิดมาบ่เคยไต่อึ่งพอเทื่อมันก็สิตื่นเต้นแหน่ล่ะครับ ครับมื้อนี้ได้น้อยๆ ไฟเบิดก่อน นี่ครับ เขียดน้อย เดี๋ยวมีไฟสิออกไปใหม่ครับ พู้นกบ กบฮ้องอึ่งอ่างฮ้องทางบ้านหนองลุงพู้นครับ อีกฝั่งหนึ่งก็อยู่ทางบ้านโพธิ์พู้น โอ้ อยู่นี่บ่มีครับ <laughs> บ่ได้ยินเสียงอึ่งฮ้องเลยอยู่แถวนี้ เสียงกบก็บ่มี เดี๋ยวชาร์จไฟเต็มสิลองออกอีกเทื่อหนึ่งครับ เดี๋ยวเข้าเถียงก่อน เขียดเขียว ทอดแซ่บแท้เดะนี่ เละสุดยอด แมงเม่าครับ เหลือแต่ปีกอะ เป็ดกับไก่จัดการเรียบ เสบียงพร้อม ผ้าห่มมาแล้วนะครับ เดี๋ยวชาร์จไฟ ชาร์จไฟก่อนครับ ชาร์จไฟก่อน เดี๋ยวสิออกไปใหม่ครับ เดี๋ยวยังเหลือสิบสองโวลต์ครับ เหลือเหลือ โทรศัพท์ถึงน้ำก็สิรั่วๆเนี่ย มันก็ทัชสกรีนไปมั่วครับ แบตยังเหลืออยู่สิบสอง สองโวลต์ ชาร์จแบตก่อนครับ ปวดครับ ฝนตก กบกาเขียดอึ่งยังมีครู คนตาดำๆคือกูหน้าครูกับบ่มีครับพวด นี่แหละครับ อึ่ง บ่ฮู้ว่าอึ่งหยัง <laughs> ชื่อหยังบ่นี่ ไงห้องดีคักครับ เดี๋ยวเข้าเถียงก่อนครับ เข้าเถียงก่อน ว้าวคู่แรกแหกหมาน ครับ รอบที่สามครับ รอบสองออกไปนิดเดียวมีแมงดานำครับ รอบสาม ว้าว มีสองโตเลยนะครับ รอบสาม ว้าว เดี๋ยวไปหาต่อครับ ยินเสียงกบฮ้องทางพุ่นนะครับ นำเสียงมาครับ อืม ออกได้ยังไงวะ ทำไมครับ กำลังมีความสุขเลยครับ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ ได้สองครับ ถือครับ ถือ อืม หืม ไปจ่อย หาลบไปลบมากลับไปกลับมาอยู่นี่แหละครับ เบิดมื้อเบิดคืน ไก่เข้ามาเพิ่มแล้วครับ นั่นครับ บ่เห็นดอกว่ะ บ่ทันครับ เบิ่งลมนี่ติล่ะครับ ลมเต็มท้อง นี่ครับ เอิ้นอึ่งหยังน้อครับนี่ ลมเต็มท้องนะครับ ใกล้สิแจ้งละตีสี่กว่าๆแล้วครับ <laughs> ได้ส่ำนี้ล่ะครับ เคยไต่ในเพิ่น ได้ส่ำนี้ล่ะครับ พอกินแล้วครับส่ำนี้ ได้คาบหนึ่งอยู่ นอนนี่ล่ะครับ อืม สินอนครับ <laughs> ว้ายไฟยังเหลือพอได้เบิ่งหนังอยู่ตั่ว เดี๋ยวสิได้เบิ่งหนังนำอะครับ เดี๋ยวปิดสวิตช์ก่อนเสียบปลั๊ก เดี๋ยวอันนี้ไฟไปชาร์จก่อน เรียบร้อย อืม แม่นลมแรงบ่นี่ อ๋อ ว่าแต่สิบ่ได้เบิ่งซะติ
ใช้ขวดที่ของพลาสติกนะคะท่อ พี วี ซี แบบนี้ง่ายๆสบายๆ
เบิ่งได้อยู่ครับ ช่องใดสิมีหนังเนาะ
ผมไม่เปลี่ยนหรอกพ่อ งั้นยกให้ ห้ามเปลี่ยนปุ๋ยจาก
อย่านั่งแช่ทั้งวันล่ะฉันต้องหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง
ที่เด็ดครับ
ฉันบอกหรือยังอะพวกโจรที่ปล้นแบงก์อะมันมีปืนคนด้วย
นายบอกฉัน
มื้อนี้ไว้แค่นี้แหละครับ
พวกนั้น ซ้ำแล้วซ้ำเล่า
เข้าที่นอนแล้วครับ
เดี๋ยวสมองก็ขาดเลือดหรอก
เริ่มหนาวๆขึ้นมาแล้วครับ
เอาไปเลยหนุ่มๆมีค่าอย่าได้ขาดนะ
บรรยากาศอาจสิบ่ได้เบิดนะครับ
ชีวิตคนมันสั้น
ฝนมันตกฟ้าร้องฟ้าเหลื่อมก็เลยบ่ค่อยได้ถ่าย
เธอพูดถูกนะเราควรจะสั่งใครมานั่งกินกัน
ครับมื้อนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ
อย่างน้อยก็หาเงินได้เยอะ
สวัสดีครับ